ขายที่ดิน ยี่สิบหก ไร่ เก้าสิบห้า ตารางวา ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี ทิศตะวันออก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ทิศเหนือ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ทิศตะวันตก หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร ทิศใต้ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร ที่ดิน ยี่สิบหก ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี เราใช้โดรนบิน เริ่มต้นจากทางทิศตะวันออก มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก เพื่อให้ดูสภาพพื้นที่ดินนะครับ ค่อนข้างเสมอทั้งแปลงนะครับ ที่ดินบริเวณนี้ส่วนมากจะเป็นเนินครับ เป็นเนินที่สูงมาก ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมมาก่อน เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แถบนี้มีความสงบร่มเย็น แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ อยู่ในเขตชุมชน มีเพื่อนบ้านหลายหลังนะครับ แถบนี้ ด้านทิศตะวันตกกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร เราจะนำโดรนบินจากทิศตะวันตก มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อจะได้ให้เห็นที่ดินทุกทิศทุกทางได้ชัดเจนขึ้น ทิศเหนือกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร ทิศตะวันตกกว้าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร ทิศใต้กว้าง สองร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพื่อให้เห็นพื้นที่ครบทุกทิศทุกทาง เพื่อความชัดเจนของที่ดินแปลงนี้ ดูให้ครบทุกรอบด้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำรัชโลธร สามกิโลห้าร้อยเมตร อบต.ท่าบุญมี ห้ากิโลเมตร ถนนทางหลวงหมายเลข สามสามหนึ่ง หรือว่าสายโคราชสัตหีบ หรือว่าโคราชท่าเรือแหลมฉบัง หก กิโลเมตร ตลาดเกาะโพ หกกิโลแปดร้อยเมตร ธนาคาร หกกิโลแปดร้อยเมตร อำเภอเกาะจันทร์ แปดกิโลแปดร้อยเมตร ตอนนี้เราก็จะบินฝั่งทิศเหนือนะครับ ให้ท่านได้ดูพื้นที่ฝั่งทิศเหนือ โดยจะเริ่มบินตั้งแต่จุดทิศตะวันออกมุ่งหน้าไปทิศตะวันตก ดินดีที่สวยราคาถูกนะครับ ปกติที่บริเวณแถบนี้นะครับ ราคาหลักล้านขึ้น พื้นที่ดูจากตาเปล่าแล้วเสมอทั้งแปลงนะครับ ที่แปลงนี้ถือว่าสวยงามมาก และที่สำคัญที่บริเวณแถบนี้เป็นเนินครับ โอกาสน้ำท่วมนี้ชาตินี้น้ำไม่น่าจะท่วมถึงนะครับ ใครที่เบื่อปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ หน้าฝนทีก็ต้องเก็บข้าวเก็บของ ต้องขนหนีน้ำนะครับ ที่แปลงนี้นี่ตอบโจทย์ท่านได้เลย โอกาสน้ำท่วมนี่ชาตินี้ไม่น่าจะท่วมได้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ดินแปลงสวยๆ ราคาถูกที่ดินดีมีคุณภาพนำมาลงให้ท่านได้รับชมในโอกาสต่อไป ยูคาลิปตัสต้นสูงๆเนี่ยครับ ที่เราเห็นเกินออกไปเนี่ย ก็อยู่ในที่ของเราด้วยนะครับ อยู่ในที่แปลง ยี่สิบหก ไร่นี้ ห่างตัวจังหวัดชลบุรี สี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ห่างท่าเรือแหลมฉบัง เจ็ดสิบ กิโล ท่านใดสนใจจะซื้อเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้นะครับ ที่แปลงนี้ถือว่าราคาถูกมากเมื่อเทียบกับแปลงข้างเคียง ที่แปลงนี้เหมาะกับการทำสวนทำไร่นะครับ หรือว่าจะสร้างโรงงานก็ได้นะครับ สร้างโรงงานก็ไฟสามเฟสห่างประมาณ หกร้อย เมตร สามารถทำเรื่องขอขยายเขตได้นะครับ ส่วนน้ำประปานะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่แปลงนี้ ทำเรื่องขอขยายเขตต่อเข้ามายังที่ดินแปลงนี้ได้เช่นกันนะครับ ที่ต้องขายเพราะเจ้าของอายุมากแล้วนะครับ ทำไม่ไหวแล้ว จึงอยากจะขาย ให้ท่านดูที่ดินฝั่งทิศตะวันตกดูบ้างนะครับ จะเริ่มต้นบินตั้งแต่มุมที่ฝั่งทิศเหนือนะครับ มุ่งหน้าไปมุมที่ฝั่งทิศใต้ เห็นยูคาตรงปลายลูกศรนะครับ ที่ขึ้นเป็นแถวๆ นั่นคือแนวเขตที่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับ เหมาะสำหรับซื้อไว้ทำกำไรต่อได้เลย หรือว่าจะซื้อไว้ปลูกบ้าน ทำสวนทำไร่ ทำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้นะครับ ดินดีที่สวยราคาถูก ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ การเดินทางสะดวกสบาย บรรยากาศดี อากาศบริสุทธิ์ ห่างไกลมลพิษ แวดล้อมด้วยธรรมชาติ ใกล้กับอ่างเก็บน้ำรัชโลธร ใกล้ตลาด ใกล้โรงเรียน ใกล้วัด ใกล้ร้านสะดวกซื้อ ตอนนี้เราก็มาดูที่ดินฝั่งทิศใต้กันบ้างนะครับ จะเริ่มบินตั้งแต่มุมที่ฝั่งทิศตะวันตกมุ่งหน้าไปยังมุมที่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ โดรนที่เราใช้ทำการบินถ่ายภาพทางอากาศถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ มีใบอนุญาต ที่สวยเสมอทั้งแปลงเลยนะครับ ที่ดินที่เรานำมาขายนะครับ เป็นที่ดินที่มีคุณภาพ ที่เราคัดสรรมาแล้ว ที่ดินแปลงไหนที่ดีเราก็จะบอกว่าดี ส่วนที่ดินแปลงไหนที่มีปัญหาไม่ดี เราจะไม่นำมาขายนะครับ เพราะเราเข้าใจความรู้สึกของคนที่จะมาซื้อที่นะครับ เพราะว่าเราก็ซื้อที่ด้วยเหมือนกัน ปกติก็ซื้อที่สร้างโรงงานขาย บางแปลงก็ซื้อเก็บไว้ บางแปลงที่เรายังซื้อไม่ได้ เราก็ช่วยเจ้าของประกาศขายไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราโฆษณาแล้วไม่เป็นตามจริง คนซื้อเข้ามาเขาก็ไม่ซื้อนะครับ ก็เสียเวลาทั้งเรา เสียเวลาทั้งคนซื้อ ที่ดินก็ขายไม่ได้อยู่ดีครับ ดูบรรยากาศภาคพื้นดินกันบ้างนะครับ เขาเพิ่งตัดยูคาไปนะครับ ที่ค่อนข้างเสมอนะครับ มองด้วยสายตานี่ถือว่าเสมอเลยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่ดินแปลงสวยๆ ที่เราจะได้นำมาลงให้ท่านได้ดูในโอกาสต่อไป หรือจะเข้าไปเลือกชมที่ดินแปลงสวยๆในช่อง YouTube ของเราก็มีหลายแปลงนะครับ ช่อง YouTube ของเราชื่อช่องขายที่ดินราคาถูก บางแปลงก็ไม่ได้ถูกมากนะครับ แต่ก็ไม่แพงกว่าแปลงข้างเคียง บางแปลงก็แสนจะถูกแบบชนิดว่าร้อนเงินก็มีนะครับ ก็มีให้ท่านได้เลือกชมหลายรูปแบบหลายสไตล์นะครับ เมื่อซื้อที่ดินแปลง ยี่สิบหก ไร่นะครับ แถมฟรีโฉนดแปลงติดกับทางนะครับ กว้างประมาณ หก เมตร ลึกเข้าไปถึงที่เนี่ย ยี่สิบ เมตร หรือว่าต้องการกว้างกว่านั้นก็คุยกันได้นะครับ โฉนดที่แถมให้นี้ก็เพื่อให้ท่านทำเป็นทางเข้านะครับ เพราะที่แปลงนี้ไม่มีทางเข้า จึงขอแบ่งที่ดินของพี่สาว เพื่อให้ผู้ซื้อแปลงนี้ได้มีทางเข้าออกได้สะดวกสบาย เสาไฟนี่ย้ายออกให้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ขายในราคาถูกไร่ละ หกแสนสองหมื่น บาท พร้อมมอบโอนโฉนดแปลงข้างหน้าเพื่อทำเป็นทางเข้าให้ฟรีอีกหนึ่งแปลงนะครับ ดูข้อมูลที่ดินเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือจะโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเป็นเบอร์โทรที่ขึ้นให้นี้นะครับ รบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ